สวัสดีครับพบกับผมนะพี่โมสดชื่นนะสวัสดีชาวนะครับ TikTok ทุกท่านด้วยกันนี่ครับสำหรับวันนี้ครับพบกับผมเหมือนเดิมนี่ครับนะยกฟุตบอลมาให้หกคู่เหมือนเดิมนี่ครับนะเป็นไงกันบ้างเมื่อเราสำหรับผลงานเมื่อวานนี่ครับที่ทิ้งไว้ที่หน้าช่องก็บอกเลยว่าสดชื่นอีกแล้วนี่ครับสองวันติดแล้วนะครับกับพี่โมสดชื่นแบบนี้นี่ครับนะใครที่อยากได้นี่ครับนะความสดชื่นแบบนี้นี่ครับตามมาที่ในครอบครัวก็ได้นี่ครับนะตัวนี้สองตัวนี่ครับเรียบร้อยแล้วอยู่ในครอบครัวสดชื่นไปอีกเนี่ยสำหรับครอบครัวชื่นเองเนี่ยก็ขอฝากด้วยแล้วกันเนี่ยสำหรับใครที่พร้อมแล้วในก้าวมือนี้ครับฝากเนี่ยขอหน้าจอเนี่ยกดแชร์แล้วกดหัวใจกันด้วยแล้วกันเนี่ยสำหรับคู่แรกที่ผมหยิบยกมาให้เนี่ยนะจะเป็นเนี่ยจอร์เจียเนี่ยนะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านสเปนเนี่ยในคู่นี้บอลด้านยูโรครับนะสองพันยี่สิบสี่รอบคัดเลือกครับสำหรับคู่นี้ครับจะเตะในเวลาเนี่ยสี่ทุ่มห้าสิบเก้าเนี่ยเนี่ยเป็นทีมมาเยือนครับอย่างสเปนเนี่ยที่เปิดกำแพงกั้นมาที่ หนึ่งจุดห้าเนี่ยให้ดูดีของด้านจอร์เจียเนี่ยนะครับคืนนี้เนี่ยต้องบอกว่าผลงานที่เคยเจอมาเนี่ยสองเกมหลังมันเป็นทางด้านสเปนเองเก็บชัยชนะทั้งสองเกมเลยแล้วในเกมล่าสุดเป็นด้านสเปนเองเก็บชัยชนะด้วยประตูที่ขาดลอยเลยนะครับส่วนผลงานที่เข้ารอบมาได้นะจอร์เจียก็ต้องบอกว่าเนี่ยมีสี่แต้มนะครับที่บอกว่าตอนนี้ถือว่าการันตียังไม่ได้เข้ารอบอย่างแน่นอนเนี่ยส่วนทางด้านสเปนเองนะตรงนี้ต้องบอกว่าวันนี้ต้องการแต้มสุดๆแล้วนะครับเพื่อการันตีเนี่ยนะมีหกแต้มขึ้นไปในอันดับสองของตารางเนี่ยถ้าจะให้มองในเกมวันนี้ครับวันนี้ขอยืมไปนะสเปนแรงจูงใจมีสูงเลยทีเดียววันนี้ต้องเก็บชัยชนะให้ได้เนี่ยไปลุ้นประตูที่สองสำหรับหน้าสเปนในค่ำวันนี้ครับเนี่ยส่วนคู่ที่สองเนี่ยเป็นด้านสโลวาเกียเนี่ยนะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านโปรตุเกสนั่นเองเนี่ยนะเป็นด้านโปรตุเกสเองเนี่ยที่เปิดกำแพงกั้นมาที่เนี่ยหนึ่งช่วงทัวร์หรือว่า หนึ่งจุดสองห้า เนี่ยให้ดูดีกว่าทางด้านสโลวาเกียเนี่ยผลงานล่าสุดเลยเนี่ยที่เคยเจอมาเนี่ยเป็นด้านโปรตุเกสครับเก็บชัยชนะมาได้สองต่อศูนย์เนี่ยในเกมล่าสุดเลยเนี่ยทำประตูด้วยขาดลอยเลยเนี่ยส่วนตารางคะแนนตรงนี้เนี่ยของสองทีมในสายกลุ่มนี้ครับกลุ่ม จี เนี่ยโปรตุเกสมีสิบสองแต้มแล้วเนี่ยส่วนทางด้านสโลวาเกียมีสิบแต้มเนี่ยเพื่อต้องการแต้มเพื่อจะขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งของด้านสโลวาเกียเนี่ยส่วนด้านโปรตุเกสก็เช่นกันเนี่ยเพื่อจะหนีขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งเนี่ยถ้าจะมองในค่ำคืนนี้ครับภาษีรวมต่างๆแล้วเนี่ยตัวนักเตะต่างๆเนี่ยโปรตุเกสเป็นดูดีกว่าอย่างแน่นอนวันนี้ขอยืมไปทางด้านโปรตุเกสครับจะมีอย่างน้อยหนึ่งประตูเนี่ยส่วนคู่ที่สามเป็นด้านโครเอเชียเนี่ยนะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านรัสเวียครับนะสำหรับคู่ที่เตะเวลาตีหนึ่งสี่ห้าทีเนี่ยเป็นด้านโครเอเชียเองนะครับที่เปิดกำแพงกั้นมาที่ สองจุดสองห้าเนี่ยให้ดูดีของด้านรัสเวียเองเนี่ยผลงานที่เคยเจอมาเนี่ยสองเกมเป็นด้านโครเอเชียเองเก็บชัยชนะด้วยประตูที่ขาดลอยทั้งสองเกมเลยเนี่ยส่วนผลงานต่างๆเองนะถือว่าทำผลงานได้ดีกว่าทางด้านรัสเวียอย่างเห็นได้ชัดเลยรัสเวียต้องบอกว่าสามเกมที่เล่นในกลุ่มเนี่ยไม่ไม่ชนะใครมาเลยเนี่ยเป็นการแพ้ทั้งสามเกมเลยเนี่ยส่วนตารางคะแนนตรงนี้ของกลุ่มนี้ครับเป็นด้านโครเอเชียนะครับอยู่อันดับสามของตารางเนี่ยส่วนด้านรัสเวียนะตรงนี้สามเกมยังไม่มีสักแต้มเลยโครเอเชียต้องการแต้มครับเพื่อจะมีเจ็ดแต้มขึ้นไปเป็นอันดับสองทันทีเนี่ยวันนี้ถ้าจะให้มองวันนี้โครเอเชียดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วเล่นในบ้านด้วยสองประตูไม่ใช่เยอะครับวันนี้ขอลุ้นไปทางด้านโครเอเชียครับและส่วนคู่ที่สี่เนี่ยเป็นด้านตุรกีเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมีของด้านอาร์เมเนียเนี่ยสำหรับคู่นี้ไปทางด้านเนี่ยตุรกีที่เปิดกำลังกั้นมาที่ หนึ่งจุด เจ็ดห้า เนี่ยให้ดูดีกว่าทางด้านอาร์เมเนียเนี่ยผลงานที่เคยเจอมาเนี่ยเป็นด้านตุรกีเองที่ทำได้ดูดีกว่าตั้งเห็นได้ชัดเลยกับสามเกมที่เคยเจอมาเนี่ยตรงนี้ต้องบอกว่าการันตีเข้ารอบไหมเนี่ยของคู่นี้เนี่ยตุรกีการันตีเข้ารอบอย่างแน่นอนอาร์เมเนียก็มีดีเหมือนกันเนี่ยมีหกแต้มนะตรงนี้ค่าใจผมมองเนี่ยภาษีต่างๆเลยเนี่ยวันนี้ตุรกีมีดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ยวันนี้ขอไปทางด้านตุรกีครับเดี๋ยวส่วนคู่ที่สี่เนี่ยเป็นทางด้านไซปรัสครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านสกอตแลนด์เนี่ยเป็นด้านสกอตแลนด์ครับที่เปิดกำแพงกั้นมาที่ หนึ่งจุดสองห้า เนี่ยให้ดูดีกว่าด้านไซปรัสนั่นเองเนี่ยต้องบอกว่าผลงานที่เคยเจอมาเนี่ยเป็นด้านสกอตแลนด์เองเก็บชัยชนะได้รวดเลยและตอนนี้ต้องบอกว่าเนี่ยไซปรัสไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วเนี่ยไม่มีสักแต้มเลยเนี่ยโอ้โหที่มีแต้มหนึ่งเนี่ยส่วนด้านสกอตแลนด์แน่นอนการันตีเข้ารอบต่อต่อไปวันนี้ขอยืมไปทางด้านนะสกอตแลนด์เหมือนเดิมครับเนี่ยส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยเป็นทางด้านเนี่ยบราซิลเนี่ยฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้เนี่ยเป็นด้านบราซิลเองที่เปิดกำลังกั้นเนี่ยมาให้ดูดีกว่าทางด้านเนี่ยโบลิเวียเนี่ยถึง สามจุดสาม เอ่อ สามจุดสองห้า เองเนี่ยวันนี้สามประตูยังไม่เพียงพอส่วนด้านบราซิลเนี่ยสี่ประตูจะการันตีเนี่ยให้ความสดชื่นของเราเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเกรดคนละชั้นเนี่ยวันนี้ขอยืนไปทางด้านบราซิลครับอย่างน้อยเลยประตูขาดอย่างแน่นอนวันนี้ขอยืมไปทางด้านบราซิลครับเนี่ยส่วนใครอยากได้คำวิเคราะห์แบบนี้เต็มๆเนี่ยตามไปในครอบครัวชื่อเราเนี่ยมีช่วงการสี่เนี่ยตัวนี้สองตัวที่ผมบอกไปเนี่ยตัวนี้สองตัวในเมื่อวานครอบครัวชื่อแตกยับอีกแล้วเนี่ยส่วนครอบครัวพี่โมเนี่ยฝากด้วยกันครอบครัวชื่นยินดีเสมอครับนะไม่เสียค่าใช้จ่ายสิ้นเนี่ยฝากไว้ด้วยกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ